โอเคผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สุดการ VictoryCast นั่นเองรายการทำให้คุณเรียนรู้สิ่งพร้อมเราอยู่ผม VictoryCast นั่นเองเกมนั้นกำลังรับชมในเกม Minecraft นั่นเองนะผมซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft Skywars นั่นเองนะฮะผมซึ่งตอนนี้ผมก็เลือกทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะอยู่กับนำนะฮะนำนำบีนำบีหนึ่งศูนย์นะฮะไม่รู้กันว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับอยู่กับ map Playground นั่นเองนะฮะ Playground นี่เป็น map ที่เล่นไวมากนะฮะเล่นไวจบไวนะฮะรีบร้อนอะไรประมาณนี้นะครับโอเคไหนขึ้นมาของซิเก็บให้หมดครับไม่ต้องแบ่งลูกทีม <laughs> เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะขอเลือกของแป๊บนะฮะเรามีดวงตาของ Enderman ด้วยโอ้เยี่ยมจริงๆนะฮะก็เราก็ถือว่ามีของดีแล้วแหละนะฮะผมแล้วก็มีดาบด้วยอ่า damage มีดาบง damage ด้วยนะฮะโอเคเรียบร้อยนี้ก็เอาชิบหายแล้วทิ้งของดีไปนะฮะดวงตา Enderman ใกล้ๆนะฮะแล้วก็มีอันนี้อันนี้อันนี้โอเคนะฮะอย่างนี้แสดงว่าผมต้องอ่าเก็บของนะฮะต้องเก็บของอ่าขอปั๊มแป๊บหนึ่งเยี่ยมนะฮะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอืมจริงๆก็ผมก็อยากได้ของดีนี่โอ้โหลูกทีมเราทิ้งของไว้นะฮะเป็นของที่มีค่ามากนะครับโอ้โห เจ๋ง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 นะฮะโอ้ very good very good โอ้ very good <laughs> อ่าไหนขอของหน่อยสิขอของหน่อยสิอยากได้ของอ่าของ rare บ้างอ่ะของของ rare โอเคโหได้มาแล้วครับหนึ่งอันปึ๊บแล้วก็อีกหนึ่งอันครับผม เยี่ยมอือหือในกล่องนี้มีอะไรมี อี เอ็กซ์ พี อีกแล้วนะฮะปั๊มอือหือนะฮะตอนนี้เราก็อยากได้ไม้เอา thank you very good thank you very good เอ่อของเทพอยู่แล้วนะฮะคงกระพันหนึ่งนะฮะโอเคงั้นเราก็ทิ้งไปนะฮะจริงๆตอนนี้ผมก็อยากได้ของเทพแล้วนะนั่นก็คืออ่าของนิดหน่อยนะฮะโอเคผมอยากได้ไม้นะฮะไม่ทราบว่าแถวนี้มีโต๊ะครับไหมเยี่ยมนะฮะตอนนี้เราก็ไม่จำเป็นแล้ว อุ้ย shit holy shit โอ้ จบง่ายจัง <laughs> จบง่ายจังทำไมมันจบไวขนาดนี้นะฮะโอ้โหมันรีบกันไปไหนวะคุณผู้ชมผมไม่เข้าใจเลยนะฮะคือกำลังคราฟของอยู่อะแล้วเพื่อนลูกทีมเราหายไปไหนอะเออนั่นสิคือสิ่งที่เราต้องการคำตอบ <laughs> นะฮะโอ้เอาใหม่เอาใหม่เล่นใหม่ก็ได้ ผมจะลงไปเก็บของข้างล่างนะฮะแน่นอนว่ามันต้องมี diamond เยี่ยมหนึ่งก้อนครับเดี๋ยวก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวก่อนนะจ๊ะอย่าแย่งของเราอย่าแย่งของเราเยี่ยมครับได้มาแค่นี้ก็ถือว่าภาคภูมิใจแล้วนะฮะโอเคไหนดูซิขึ้นมาด้านบนหน่อยนะฮะต้องการไม้อ่ะอืมเยี่ยมนะฮะเราไม่ได้ของอะไรเลยนะเพราะว่าเราแย่งลูกทีมเราไม่ทัน <laughs> นะฮะโอเค ปึ๊บ อ่ะครับก่อนครับโต๊ะก่อนนะ ปึ๊บ เรียบร้อยครับผม อ่ะวางแถวๆนี้เลยง่ายๆนะฮะ เยี่ยมนะฮะ ได้ของมาเราก็คราฟไป ได้ของมาเราก็คราฟไป ปึ๊บ เรียบร้อยครับ อืม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะฮะ โอ้โห โอ้ my god โอ้ my god ผมเพิ่งเห็นว่าตรงนี้มันก็มีนะฮะ แล้วผมจะคราฟเพื่ออะไรวะเนี่ย เออ ด้านหลังมันมีไม้ผมไหมอืม ผมคิดว่าเราอาจจะต้องใช้ไม้ในการต่อไปทีมอื่นๆนะฮะ ไม้ก็ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นนะฮะ แล้วก็หาง่ายด้วยนะครับ ผมเลยอยากได้ไม้มากๆเลย โอเค โอเค ได้มาอะไรสิบป่ะ อ่า เท่านี้แล้วกันนะฮะ คราฟให้หมดเลย ดูซิว่าได้อะไร โอ้ห้าสิบสองเยอะครับ ห้าสิบสองเยอะ เยี่ยม จัดไปนะฮะ จัดไปเลยนะฮะ ลูกทีมเราต่อบล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะผม นี่นี่นี่ฝั่งนู้นยังงงอยู่นะฮะ ซึ่งตอนนี้เราก็ไม่มีชุดเลยนะฮะ โอ้โห แต่เรามีดาบเทพเว้ย เออ เรามีดาบเทพ แต่แม่งมีชุดนะ แต่ว่ามันมีชุดนะ เออไหนไหนไหนขอดูก่อนสิ เยี่ยม เราได้ pickaxe มานะฮะ โอเค มีชุดอะไรให้เราเล่นไหมอะ นี่มีชุดอะไรให้เราเล่น ให้เราแต่งตัวให้มันดีๆหน่อยนะฮะ ดูดีดูดี อ่า ดูดีมีสง่าอาสีนะฮะ โอเค ประมาณนี้ก็น่าจะ work แล้วนะฮะ น่าจะต่อสู้ได้แล้วนะครับ โอ้ โอเค แล้วเราจะต่อขึ้นไปยังไงดีล่ะ อืม ไหนไหนไหนผมต่อมาข้างๆแล้วกันนะฮะ โอเค โอเค โอ้โห ของมันก็เทพอะเนี่ย ไม่ใช่ว่าของมันก็ไม่เทพนะฮะคุณผู้ชม ปึ๊บปึ๊บซับปั๊บซับซับเลย ซับเลย จุดนี้ซับเลยค่ะ จุดนี้ซับเลย ซับเลย ซับเลย โอ้เย่วู้ฮู้ตกไปแล้ว ตกไปแล้ว yes นะฮะ ใครชนะนะฮะ เหลือกันสองคนเหรอ โอ้โห โอ้ my god โอ้โห ของโอ้โหของเทพทั้งนั้นเลยนะฮะ โอ้ ของเทพเราอยากได้ เราอยากได้ของเทพนะฮะ จัดแต่งตัวแป๊บนะฮะ ถึงเวลามันจะจบแล้วก็ตาม <laughs> แบบนี้ถือว่าใหญ่มากนะฮะ อ้าวยังไม่ได้เลือกเลยอะโอเคครับ ไปเลย let's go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  เยี่ยมนะฮะ แต่ว่า map city นี้น่าจะไม่มีดวงตา Ender ให้เรานะ ถ้าเกิดโชคดีเราก็มีไปนะฮะ แต่ว่าโชคร้ายนะ ส่วนมาก ส่วนมากจะไม่ได้กันนะฮะ อืม ทิ้งทิ้งทิ้ง อ่า ทิ้งนะฮะ ทิ้งทิ้ง โอเค โอเค อ้าว ชิบหาย นี่ครับ ทิ้งนะฮะ ทิ้งทิ้งทิ้ง โอเค นะฮะ แล้วก่อนนะ เราอยู่คนเดียว โอ้ my god <laughs> คนเดียวเฉย นะฮะ อยู่คนเดียวเฉย เอาไงดีวะเนี่ย อยู่คนเดียวด้วยนะฮะ โอเค เราต้องเก็บของไป ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ไป craft นะฮะ โอ้โห อยู่คนเดียวด้วยว่ะ น่ากลัวเนี่ย อยู่คนเดียวด้วยนะฮะ อาหารคงไม่ค่อยมีอะไรมากเนาะ โอเคครับ ทำการปั๊มก่อน ปึ๊บ เรียบร้อยครับผม ขอเอาไม้แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เอาไม้แป๊บหนึ่งนะฮะ อย่ารีบนะเว้ย อย่ารีบนะเว้ย ใจเย็นๆ ใจเย็นๆนะฮะ โอเค อ้าว <laughs> โอเคครับ อ่า ได้มาเก้าอันครับผม ฟืบฟืบอืม ปึ๊บวางก่อนวางก่อนอ่าเรียบร้อยครับทำการครับนะฮะหวังว่าจะเล่นคงคงจะเล่นไม่เร็วนะฮะแล้วก็กางเกงใช่ไหมที่สิ่งที่เราอยากได้คือกางเกงนะฮะไม่รู้กันว่าจะมีกางเกงให้เราไหมไม่มีเลยนะฮะไม่มีเลยไม่มีเลยมีแต่บล็อกนะฮะเอาอาหารแล้วกันเนาะโอเคครับอืมอย่าหันหลังครับอย่าหันหลังคงกระพันหนึ่งอันนี้อะไรคงกระพันหนึ่งเหมือนกันนะฮะไม่มีปัญหานะน่าจะได้มาประมาณนี้นะครับอืมตรงนี้เรามีอะไรไหมด้านในเราไม่ค่อยได้เข้ามาเลยเนาะเออส่วนมากน่าจะอยู่ในกล่องนะฮะกล่องนี้ก็อยู่ข้างบนโอ้ยติดน้ำนะฮะติดน้ำติดน้ำโอเคเราได้มาทั้งหมดนี่ครับได้มาประมาณนี้เนาะโอเคมาเดี๋ยวเราจะไปไหนดี <laughs> เราจะไปไหนดีนะฮะหาทางออกไม่เจอเลยนะเนี่ยอืมหรือว่าจะเอาของเพิ่มดีครับของเพิ่มก็ลงไปเนาะของเพิ่มก็ลงไปฟืบเนาะหวังว่าคงเขาคงไม่เล่นเร็วกันเนาะฟืบนะเราจะได้ชุดเทพๆนะฮะชุดเทพๆโอเคเก็บทองอย่างเดียวนะฮะไม่ได้เก็บทองเก็บหิน diamond อย่างเดียวนะฮะนับโอ้ shit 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 วู้วู้ตกไปหนึ่งตกไปหนึ่งนะฮะใครมาวะแสดงว่าต้องมีคนมาแน่นอนนะฮะโอ้โหฆ่าได้ไงวะเนี่ยงงนะฮะงงเลยงงเลยฆ่าได้ไงวะมันมาจากทางไหนครับมันมันต้องมีดวงตา Ender แน่นอนเลยนะฮะไม่งั้นมันมาไม่ได้นะฮะไม่งั้นมันมาไม่ได้ตรงนี้มันก็ยังไม่มีทางอะไรนะเออเฮ้ยแสดงว่ามันต้องมีดวงตา Ender นะฮะไม่งั้นมันมาไม่ได้แน่นอนนะครับโอเคขอปิดน้ำก่อนนะปิดปิดวาล์วน้ำแป๊บอือเรียบร้อยครับผมอืมเยี่ยมนี่ดูซิแถวนี้ไม่น่าจะมีอะไรนะฮะแถวนี้ไม่น่าจะมีอะไรโอเคปิดวาล์วน้ำแป๊บนะปิด <laughs> ปิดวาล์วน้ำแป๊บโอเคโอเคได้ได้รีบขุดกันนะฮะแล้วก็ได้ craft กันรีบขุดรีบ craft นะฮะโหเราต้องเล่นเร็วมากเลยนะคุณผู้ชมเยี่ยมโอ้โหได้บล็อกมานะฮะอันนึงนี่ได้มาเท่าไหร่นะเก้าป่ะน่าจะได้มาเก้าอันนะฮะเก้าอันเดี๋ยวก่อนนะกินอาหารก่อนนะฮะเราอยากให้เลือดฟื้นฟูตลอดนะฮะไม่อยากให้มันผิดพลาดเมื่อกี้มันมาได้ไงก็ไม่รู้นะฮะคงงงว่าเฮ้ยเราเอาดาบมาจากไหน <laughs> อย่าดูถูกอย่าดูถูกคนไทยนะเว้ยอย่าดูถูกนะจ๊ะอย่าดูถูกเยี่ยมนะฮะจริงๆของเราก็ได้เยอะแล้วนะพวกชุดอะไรประมาณนี้นะฮะโอเคอ่ะเราต้องเข้ามาเอาอีกโอเคครับอ่าแถวนี้ล่ะมีกล่องด้วยเยี่ยมนะฮะกางเกงคงพันสองคงพันหนึ่งเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะฮะใยมีใยด้วยนะฮะขอแต่งตัวแป๊บนะขอแต่งตัวแป๊บโอเคครับอันนี้ก็ถือว่าไม่จำเป็นละอ่านี่ประมาณนี้ไปแล้วกันเนาะอันนี้โยนไปนะฮะไปเดี๋ยวเราหาทางขึ้นกันครับทางขึ้นทางขึ้นอ่าทางขึ้นอยู่ไหนทางขึ้นอยู่นี่เยี่ยมนะฮะไหนดูซิว่าจะมีใครกล้ามาหือรือกับเราอีกนะฮะของเรานี่ถือว่าเทพแล้วนะอืมถือว่าเทพแล้วนะฮะอยู่ในระดับที่ใช้ได้นะฮะตรงนั้นมีคนเหมือนกันนะอืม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 นะโอเคงั้นขอยืนแป๊บหนึ่งขอยืนแป๊บหนึ่งนะฮะทำการเอาของอะไรแป๊บหนึ่งนะฮะคงกระพันสองคงกระพันหนึ่งนะฮะหรือจะเอาเกาะดีเกาะก็ได้นะตอนนี้เราก็คราฟเกาะได้แล้วนะฮะโอเคขอเอา safety แป๊บอืมนี่เรียบร้อยครับได้มาฟืบอือหือมันแน่นเว้ยเฮ้ยของมันแน่นครับของมันแน่นอืมเอาอะไรดีกางเกงดีกว่าเนาะ โอเคครับ กางเกงคงกระพันสองนี่คงกระพันหนึ่งนะฮะ เยี่ยม เอาหมวกไปเลยนะฮะ จบเลยทีเดียวนะฮะ โอเค โอเค ตอนนี้ผมบอกเลยนะฮะว่าอย่าพลาด <laughs> ใครมาตอนนี้ผมบอกเลยว่าอย่าพลาดนะฮะ ใครพลาดนี่คือจบเลยนะครับ โอเค ทิ้ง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  โอเค นะฮะ อันนี้ทิ้งไปนะ ที เอ็น ที ไม่น่าจะใช้ได้นะฮะ ไม่ใช่ว่ามันไม่สามารถใช้ได้ ใช้ได้ครับผม แต่ว่าผมอาจจะไม่มีเวลาที่จะใช้มันนะครับ ผมเลยเลือกที่จะทิ้งดีกว่า โอเค มา เราได้ของมาประมาณนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะต่อไปข้างๆเรา <laughs> ตรงนี้มันเงียบๆนะเนี่ย โอเค เราต่อไปเลยครับผม เยี่ยม เยี่ยม โอ้โห คนเดียวก็เฟี้ยวได้ไปเลย <laughs> มันจะประวัติซ้ำรอยเหมือนเบสวอลหรือเปล่านะฮะ ที่คนเดียวสู้กับผู้เล่นตั้งกี่คนนะ เจ็ดแปดคนเลยทีเดียวนะฮะ โอ้โห แม่งเทพเนี่ย อ้าว ตกลงไปแล้วจ้า ตรงไปแล้วนะฮะ ผมบอกแล้วว่าคนไทยส่วนมากชอบต่อตรงนะฮะ อย่างเช่นผมนะฮะ ต่อตรงไม่อยากอ้อมนะฮะ อ้อมมันเสียเวลา อ้อมมันเสียเวลา เยี่ยม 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 yes นะฮะ โอเค เข้ามาด้านในแล้วครับ เดี๋ยวดูซิว่ามีผู้เล่นอยู่ไหนกันบ้างนะฮะ แถวนี้มีไหมอ่ะ ขอเช็คด้านล่างก่อนได้ปะอืม เช็คด้านล่างก่อนดีกว่านะฮะ ผมไม่อยากที่จะเดินไปหลายทางนะฮะ ไม่แน่อาจจะมีผู้เล่นอยู่ด้านล่างนะ เอ๊ะ กล่องก็มีนะ แต่ว่าของไม่มีใครเอาไปเลยนะฮะ ตรงนี้มีผู้เล่นหรือเปล่า เอ้ย มี มี ตรงนี้มันต้องไอ้นี่อยู่แล้วนะฮะ โดนขุดไปแล้ว อืม มีรอยขุดไปแล้วนะฮะ แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้ผู้เล่นอยู่ไหนนะฮะ แต่มันมีรอยขุดไปแล้วนะ อืม โอเค โอเค นะฮะ อยู่ไหนกันวะ เนี่ยฮะ มันมีบล็อกวางอยู่ตรงนี้นะฮะ แต่ผมไม่ทราบว่ามันไปไหนกันนะฮะ หรือว่าไอคนนี้ฆ่าเราหรือเปล่า เออ เฮ้ย ก็มีส่วนนะ อืม มีส่วน มีส่วนนะฮะ โอเค โอ้ ผมพลาดมากเลย ผมทิ้ง iron นะคุณผู้ชม ถ้าเกิดเรามี iron ใช่ไหม เราทำเป็น อ่า ถังน้ำใช่ไหม พอมีถังน้ำปุ๊บ เราก็กระโดดที่สูงได้นะฮะ แล้วก็น้ำรองรับข้างล่าง โอ้โห เครียดเลยนะฮะ โอเค โอเค มีอะไรให้เราเล่นไหม อ่า มีอาหารให้เราแค่นี้นะ เยี่ยม โอ้โห ถังน้ำ ถังน้ำช่วยชีวิตนะฮะ มีถังน้ำให้เราเล่นอีกแล้วคุณผู้ชม เยี่ยม ผู้เล่นเหลือห้าคนนะฮะ ไม่รู้กันว่ารอบนี้เราจะชนะไหม โอเค ขอเพิ่มบล็อกก่อนนะจ๊ะ โอเคครับ เทพครับเทพ โอเค เมื่อกี้เราก็น่ากระโดดลงมา <laughs> ผมคิดไม่ถึงนะฮะ เมื่อกี้เราก็น่าจะกระโดดลงมานะครับ โอเค นี่ครับ ก็ถึงชั้นหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มา เราจะไปทางไหนดี โอ้โห ชุดมันเทพจริงๆนะฮะ เอ๊ะ ผมต้องต่อไปทางไหนดีวะเนี่ย ต่อมาทางนี้ก็ไม่ได้นะฮะ ผมต้องต่อตรงนะฮะ ต่อตรงไปตรงนู้นเลยนะ หรือว่าเราจะต่อไปทางฐานเดิม ฐานเดิมแล้วต่อ ต่อไปทางขวามือของเรานะฮะ ก็ได้นะ อืม ก็ได้เหมือนกันนะครับ อืม แถวนี้ตรงรถนี่มันมีอะไรไหมเนี่ย ไม่มีใช่ไหม อืม ไม่มีอะไรให้เราเล่นเลยเนาะ โอเคครับ ตรงนั้นก็ถือว่ากำลังชุลมุนนะฮะ เอ๊ะ หรือว่าเราจะต่อตรงเดียวคุณผู้ชม อืม ต่อตรงก็น่ามีความคิดเห็นที่ดีนะฮะ งั้นเราต่อตรง ปึ๊บ ปึ๊บ ต่อตรงไปเลยนะฮะ ต่อตรงไปเลย เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมเลยนะฮะ มาเดี๋ยวผมต่อตรงเลยนะ อ่า ก็ถือว่าน่าจะไกลอยู่นะฮะ เดี๋ยวดูซิว่ามีใครรอเราหรือเปล่า โอ้เงียบกริบนะฮะ เงียบกริบนะฮะ ไม่แน่นะฮะ เรามีแววที่เราจะชนะก็เป็นได้นะฮะ คนเดียวก็เฟี้ยวได้นะฮะ ถ้าเกิดสองคนมันก็โอ้ชลมุนนะฮะ ชลมุนวุ่นวายนะครับ โอ้นี่มันต่อไปตรงนู้นกันครับคุณผู้ชม เยี่ยมนะ กูก็ต่อมาตรงนี้ <laughs> มันก็ไปทางนู้นนะฮะ เราก็มาทางนี้ เราก็ไปหลอยหลังมัน เฮ้ย เป็นความคิดที่ดีนะฮะ คนไทยนี่ชอบหลอยนะฮะ ชอบหลอย ปึ๊บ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  เอ้า holy shit holy shit holy shit <laughs> โอ้ยอย่าวิ่งตามกูมาเนอะอย่าวิ่งตามกูมาเนอะอ้าวอ้าวอ้าวชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วอู้หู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  โอ้ยตายแล้วตายแล้ว มาวิ่งขึ้นข้างบนเลยครับผมคุณผู้ชม step เดิมเรามีถังน้ำอยู่นะฮะอืมถ้าเกิดเราต่อขึ้นมาข้างบนได้อ้าวยังไงดียังไงดีลงมาเลยครับเลื่อนรถแน่นอนนะฮะลงมาอย่างนั้นนะฮะโอเคเรามีถังน้ำเว้ยเรามีถังน้ำเราฉลาดพอนะนายนายอย่าทำร้ายเราเลยโอ้นะฮะทุบกระจกทุบกระจกโอเคนะฮะขอต่อแป๊บขอวางน้ำก่อนนะปึ๊บเนี่ยคุณผู้ชมถ้าเกิดมันมานะเสร็จผมมันมาเสร็จผมมันมาเสร็จผมแน่นอนนะฮะมันมาเสร็จผมแน่นอนมันมาเสร็จผมแน่นอนเอาไงดีอ้าวมันแบงนู้นครับคุณผู้ชมแบงนู้นเอาไงดีเอาไงดีช่วยคิดครับช่วยคิดต้องเราต้องคิดก่อนว่าเราจะทำยังไงดีนะฮะโอเคตอนนี้ผมก็ซ่อนอยู่นะฮะ <laughs> รู้สึกว่าอืมมันเริ่มใกล้ใกล้เข้ามาแล้วนะฮะเริ่มใกล้เข้ามาแล้วแถวนี้มีไหมไม่มีนะฮะอ่าลงแบงล่างแล้วนะฮะโอ้แสดงว่าไม่มีใครเห็นผมนะฮะโอ้ยเก่งเป็นบ้าเลยเว้ยเราเนี่ยนะฮะโอ้โหพลาดไหมถ้าเกิดผมขุดอย่างนี้มันจะพลาดกระตกลงไปไหมคุณผู้ชมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะไม่ใช่ว่าผมพลาดเองนะเออไม่ได้นะโอ้เหมือนมีคนมาครับผมมีคนมาฟืบเหมือนมีคนมาเว้ยเฮ้ยเอ๊ะเหมือนมีคนมาครับเอาไงดีตอนนี้มันก็ยังชุลมุนกันอยู่ข้างล่างนะฮะอ๋อมันเดินลงไปแล้วคุณผู้ชมเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอย่างที่ผมพระบอกเลยว่าเดี๋ยวเราพลาดเองนะฮะเยี่ยมนี่เราเข้ามาข้างในครับงงยังงงนะฮะยังงงกันอยู่ยังงงกันอยู่ว่าเฮ้ยพวกมึงมึงทำอะไรกันอยู่วะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ย shit holy shit ต่อเข้ามาเลยจ้าต่อเข้ามาเลยเข้ามาเลยจ้าเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยน้องพี่เข้ามาเลยน้องพี่เย่เย่เย่เข้ามาเลยน้องพี่เข้ามาเลยน้องพี่อ้าว shit holy shit อ่าเข้ามาเลยครับเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยอ่างั้นวิ่งลงก็ได้วะอ้าววิ่งลงก็ได้จ้าวิ่งลงก็ได้อ้าวลงไปเลยลงไปเลยครับผมลงแล้วนะอ่าโอเคผมลงละอู้ shit โอ้โอ้ shit วู้ฮู้โว้โอ้ดาบมันเทพว่ะดาบมันเทพดาบมันเทพขอขอเรานิ้วนิ้วนิ้วโดนลุมโอ้ยโอ้โอ้ยโดนลุมอย่างนี้ใครจะสู้ไหววะเนี่ยโอ้โห นะฮะลูกทีมเราก็ไม่มีเลยตั้งแต่เริ่มต้นนะฮะเหลือคนเดียวนะฮะไหนดูซิว่ามันจะอยู่ไหน <laughs> ไหนวะตัวนี้เยี่ยมนะฮะมันอยู่ไหนวะนะฮะไม่หาไม่ไม่สามารถหาพิกัดได้ด้วยนะฮะอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ฮะอยู่ฐานตนเองเหรอโอ้ อยู่ฐานตนเองอ๋อ ฐานนี้ที่มันกำลังจะต่อมานะฮะแต่ว่าเราโดนตรงกลางจัดการไว้นะฮะอืมไม่มีปัญหานะฮะไม่มีปัญหาโอเคผมอีกรอบนึงละกันนะฮะรอบนี้ขอเอาเป็นสองคนดีกว่านะอืมเมื่อกี้ผมรีบเข้าไปหน่อยนะฮะอันนี้ก็ได้นะสามคน โอเคเลยนะฮะผู้เล่นกำลังเต็มเลยคุณผู้ชมปึ๊บอือหือเราอยู่กับพวกทีมอื่นๆด้วยนะฮะอุ้ยทำไมชุดมันเทพจังวะเฮ้ยมันชุดมันเทพว่ะเอาเรื่องเนี้ยเอาเรื่องเอาเรื่องไหนไหนไหนเอาของก่อนนะเอาของออนเดอร์เอาของออนเดอร์ เอาของออนเดอร์ใจเย็นใจเย็นเยี่ยมนะฮะตรงนี้มีอะไรไหมอ่ะไม่มีแล้วใช่ไหมโอเคขอจัดระเบียบแป๊บหนึ่งนะฮะอ่าอ่ามีของเทพครับ มีของเทพให้เราเล่นนะฮะมีของเทพอะไรมีอะไรให้เราเล่นด้วยอ่าอย่างนี้ ปึ๊บเรียบร้อยนะฮะดาบ หกจุดห้า โอเคนะทิ้งทิ้งทิ้งโอเค อันนี้ทิ้งทั้งหมดนะฮะทิ้งทั้งหมดทิ้งทั้งหมดนะฮะโอเคผมจะเก็บไว้ประมาณนี้อ่าไว้ประมาณนี้นะโอเคด้านล่างมีของอะไรให้เราครับให้เราหาอีกไหมไม่มีแล้วโอ้โหเก็บกันไปแล้ว <laughs> เก็บกันไปหมดเลยนะฮะอืมทำไมเก็บกันไวจัง โอเคโอเคนะฮะโอเคขอไม้ก่อนละกันเนาะโอเคเราจะได้ต่อไปที่อื่นได้นะฮะเพราะเราไม่มีไม้เลยโอ้ อันนี้เป็นเป็นขวานลงมนด้วยนี่หว่านะฮะหรือว่าที่เรียกกันว่า enchant นั่นเองนะฮะโอเคโอเคเยี่ยมนะฮะอ้าว what the fuck โอ้ยมาแย่งเราทำไมนี่เยี่ยมครับ ได้มาสิบห้านะฮะโอ้โหห้าสิบสอง โอเคนะฮะห้าสิบสองต่อไปข้างๆแล้วกันเนาะโอเคปึ๊บหวังว่ามันคงไม่มีอ่าธนูหรือว่ามีอะไรแปลกๆนะฮะ <laughs> ผมขี้เกียจที่จะเอ่อตกลงไปข้างล่างนะฮะเพราะด้านล่างนี่ไม่มีอะไรรองรับเราเลยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมครับเยี่ยมเราจะต่อไปไหนดีนะฮะนั่นสินั่นสิ ใจเย็นก่อนนะจ๊ะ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 อ้าวชิบหายแล้ว อ้าวใจเย็นก่อนนะจ๊ะใจเย็นก่อนนะจ๊ะไม่แน่ครับรอบนี้เราอาจจะได้นะฮะรอบนี้เราอาจจะได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไม่รู้เว้ยมันไม่รู้เว้ยมันไม่รู้เว้ยเฮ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 ้ยมึงไม่รู้ใช่ไหมนั่นนั่นโดนลาวาไปครับโดนลาวาไปนะฮะโดนไปทั้งคู่เลยเยี่ยมโดนไปทั้งคู่ครับโดนไปทั้งคู่แล้วเราจะอุดอุดลาวายังไงนี่อุดไปแล้วนะฮะอ่าเรียกทีมเราเห็นไหมเออเนี่ยเก่งปะล่ะเก่งปะล่ะเออ เก่งปะล่ะจ้าเก่งปะล่ะจ้าเห็นไหมมีของเทพอยู่ข้างล่างนะแต่ว่าอ้าว <laughs> โดนไฟเองนะฮะ โดนไฟเอง อืม ไหนดูสิ ของ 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 เยี่ยม เรามีเกาะแล้วนะฮะ ชุดตอนนี้เราก็ถือว่า safety พอนะฮะ อ้าว ทีมนี้ก็ต่อไปข้างๆด้วยนะฮะ อ่า stick เก็บไว้ อุ้ย ถังน้ำ โอ้ what the fuck ถังน้ำ ผมทิ้งถังน้ำนะฮะ ถังน้ำที่มันมีค่าสำหรับผมมากเลยนะฮะ จะได้ตักน้ำได้ คือผมทำตกนะฮะ อืม ปวดนิ้วแฮะ <laughs> เวลาผมเล่นสกายวอลนี่ผมชอบปวดนิ้วนะฮะ เวลาที่เราเล่นแบบ พี วี พี อะไรประมาณนี้ เฮ้ยชึบ อืม เฮ้ยชึบ เฮ้ยชึบ ไหนวะ อยู่ไหนวะ อยู่ไสนะ อยู่ไสเนอะไม่อยู่ครับ แปลงนู้นแล้ว อ๋อ แปลงนู้นแล้ว แปลงนู้นแล้ว อือหือ ตอนนี้ผู้เล่นเหลือสิบสองคนนะฮะ แต่ว่าผมยังเดินวนกันอยู่เลย อ้าว เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ โอเค นะฮะ ผมนึกว่า <laughs> ผมนึกว่าผมเหลืออยู่คนเดียวนะฮะ Holy shit Holy shit Holy shit ข้างหลัง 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 safety safety โอ้โห ชุดแม่งเทพไว้เฮ้ย ดาบกูสู้ไม่ได้นะฮะ <laughs> ดาบกูสู้ไม่ได้ ดาบกากเว้ย ดาบเราแค่ damage หกจุดห้า นะฮะ โอ้ ด้านหลังก็มาว่ะ เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะ เอาให้มันตกลงไปครับ ให้มันตกลงไป ให้มันตกลงไป ตกลงไป ตกลงไป เยี่ยม เยี่ยม ตกลงไป แล้วก็ด้านหลังเรา ด้านหลังเราก็มีนะฮะ เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะ ขุดก่อน ขุดก่อน ขุดก่อนแป๊บนึง โอเค เราขึ้นมาอยู่ข้างบนดีกว่าครับ นี่ครับ ด้านล่าง ตัวนี้ก็มาครับ ตัวนี้ก็มา ตัวนี้ก็มาซับเหรอ ตัวนี้ก็มาซับ อุ้ย ดาบ โอ้โห ดาบมันเทพกว่า ดาบมันเทพกว่า ดาบ อุ้ย ดาบมันเหนือกว่าอยู่แล้วนะฮะ <laughs> ดาบมันเหนือกว่าอยู่แล้วนะฮะ ยังไงเราก็แพ้อยู่ดีนะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะ โอเคครับผม ก็สำหรับในวันนี้นะฮะ สกายวอลนะฮะ อย่างน้อยเราก็ชนะ อย่างน้อยก็เราเราก็ยังชนะนะฮะ แต่บอกเลยว่าอย่าพลาดนะฮะ คราวหน้าเราจะไม่พลาดแบบนี้กันอีกแล้วนะครับผม โอเคผมก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามาติดตามนะฮะ ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมจริงๆนะครับผมที่ได้ดูจนจบคลิปนั่นเองนะฮะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะผมแล้วก็ชอบสกายวอลคลิปอื่นๆหรือว่าชอบคลิปอื่นๆของผมนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe ด้วยนั่นเองนะผมซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมเองและให้ตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองก็วันนี้ VictoryCast ขอลาไปก่อนละกันนะครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ